ใหญ่อยู่นะ
ขับรถมาตั้งแต่ไอซีคอน ดูมาเรื่อยๆแล้วก็บอกแฟนว่าเอยมาตรงนี้เห็นอยู่ในเฟซ
แน่
เห็นโชว์ในเฟซ
นี่ ลูกค้ามาจาก
สองลูกได้ไหมพี่
ซีคอนเลยนะ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ FC
3 โล 7
ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินด้วยนะครับผม
3 โล 7
เดี๋ยวนี้ลูกค้ามาไกลครับผมมาจาก
4โล 4
ซีคอนเลยนะ ซีคอนก็อยู่ที่ถนนอะไรนะ ถนน ศรีนครินทร์เลยนะครับ
ชิมหน่อยไหมพี่
ชิมดูก่อนครับ <laughs>
โอเคเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
หวานมาก
อร่อย
หอมทะลุเม็ดเลย
โอ้โห
8 โล 1นะครับ
ใหญ่
ค่ะไม่เท่าไหร่เอ่ย มีตำรวจมาไล่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีถ้าจอดหน้าร้านไม่เป็นไร
อ๋อ
ครับแต่จะเลยไป
ค่ะอ๋อ เท่าไหร่คะ
1,377 บาทครับ
มาไกลต้องจัด2ลูกเลยนะ
สวยมากเลยลูก
ค้าลูกใหญ่ไหมครับ5 โล
เข้าไปแล้วนะคะอรุณสาวนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ได้รู้สลิปแป๊บเดียว
เอากรอบนอกนุ่มในนะคะบัตรคิวเอาไว้ไหนเอ่ยหรือ
ครับผม
ค่ะบัตรคิวไว้ที่ร้านนี่แหละค่ะ
ว่า
ทิ้งเลยนะครับ
ค่ะ
เป็น2 ลูกได้ไหม
โลละ170 บาทนะครับ
ลูกไม่ถึง5 โลนี่ลูก 5-6 โลโดน
เลือกได้เลย
ค่ะเสียงคนมา
สอยหมดแล้วนี่กรอบนอกนุ่มในทำหามชอบทำหามไหม
<laughs> ส่วนมาก ลูกค้าก็จะมาดู
แข่งกับกรอบนอกนุ่มใน
ลีลาการปอกของแม่ค้าด้วยนะ
นี่ค่ะเนื้
เนื้อไก่ฉีก
ครับผม
อเยอะค่ะเนื้อ
สวยมาก
ชอบนะ
เห็นเจ๊อ้อมโชว์ในเฟซไงคะก็เลยชวนแฟนมา
ค่ะ
<laughs>
เห็นปอกคล่องมาก
สุดยอดตอนนี้
อาจารย์สอนมาดี คุณอาจารย์ ทำไม่ดีไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ไล่ออก
ค่ะ
<laughs>
นี่นะ เป็นภูใหญ่ ลองดู บ้านเดียวกัน เดี๋ยว5 โล 1 ขีด
มีดเจ๊แกเนี่ยคมมากเลยนะครับผม170
860
บาทนะขาย หน้าร้าน
867
ปอกให้
ถ้าโต๊ดก็จะเป็น 678
สำหรับ ลูกค้าที่ซื้อไปปอกเองนะ140 บาทแต่
โต๊ดได้โต๊ดได้
ต้องไปบ่ม ไว้อีกนะครับผมต้องเก็บไว้อีกสัก2 วันนะ1 วัน2 วันนะครับผมเพราะว่า
อะไรนะตา867เหรอ
ทุเรียนยังไม่สุก
867
ไม่ต้องมาโต๊ะอะไรหมดหน้าตักเลยนะพี่
<laughs>
โต๊ะมันช้า
เต็มเต็ม
อย่าพูดเรื่องนี้เลย
เศร้าเหรอ
เอา
มีเวลาคิดด้วยเหรอ
<laughs>
เวลาไปเลี้ยงหลานดีกว่าไหม
ไม่ชอบเลยการพนัน
เหมือนได้อยู่
ชอบเสี่ยงดวง
ในคลิปไหมคะพี่
เสี่ยงดวงกับการพนันไม่เหมือนกันนะ ซื้อหวยมันเป็นการเสี่ยงดวงเนาะ แต่ถ้าเล่นพวกนั้นมันเป็นการพนัน แต่เล่นเพื่อสนุกสนาน
ได้หรือยังน้ำอ่ะสั่งไปอ่ะ
นะ
ตามสั่งไปได้หรือยัง
น้ำเซเว่นยัง ต้องรอเวลาแป๊บนึง เผื่อเซเว่นกัน สวยมากเลย เดี๋ยวไม่มีที่สี่ก่อน เขาไม่ให้ลูกค้าสี่
บอกไม่มีเหนื่อยเลยนะคะ
ได้ค่ะขอให้ลูกค้ามาซื้อเถอะค่ะได้หมด
บอกไม่หยุดไม่ได้พักเลย
ไม่ได้พักเลย
โอเคไปเลี้ยงหลานต่อ หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย ขายถึงกี่โมงอะคะ
ถ้าไม่หมดก็เก็บร้าน4 ทุ่มค่ะถ้าหมดก็เก็บเลย
อ๋อปิด
133 บาทนี่ไงมาแล้ว
กำลังคิดถึงเลย
เดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อก็มีบริการส่งถึงที่ถึงหน้าร้านเลยนะครับผม
แบงค์พันครับ แป๊บนึงนะอันนี้ตอน133ก่อน ของค่าของเท่าไหร่ครับ
319
319 ลบ 1,681 บาท
เอาคนเดียวเหรอคะ
แฟนจอดรถรอกับ
โอ้
ก็ตั้ง
ลูกๆค่ะลูกนอนรอในรถแล้ว
นอนรอแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับมาไกลนะครับผม
อันนี้ได้หนึ่งที่พวกนี้เนาะบอกเลยเนาะ
ครับ จ่ายตังค์แล้ว
มาเลยลูกใหญ่
วางไหมคะเย่
เจ๊ก็บอกขอโชว์ดูภูใหญ่ๆหน่อย
นี่วิธีการปอกทุเรียน
ร้านโชว์หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปดูใน อะไรนะพากินพาเที่ยวอะไรนะ
<laughs> บ่าวนิพนธ์ครับ
บ่าวนิพนธ์ เคยได้ยินไหม เคยคุ้นๆไหม นี่ไงเจ้าของเพจเขากำลังมาถ่ายอยู่
<laughs> ฝากด้วยนะครับผม
นะ
ใช่ หรือเข้าไปใน
เห็นในไหนใน TikTok เหรอ TikTok เห็นไหม
ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินก็ได้นะครับ
เหรอ
ออกทุกช่องเลยนะครับร้านเจ้อ้อม ทั้ง TikTok
ว้า
บอก
ทั้ง
ปอกยังไง
ไม่เหมือน
เฟซ
ไม่เหมือนเขา
ชาวบ้าน
แต่บ้านเขาปอกแบบไหน แต่บ้านเขาตีลังกาปอกเหรอ
บอก <laughs>
เออเท่ไหมของเรา
เทคนิคมันผิดกันเนาะ
ปอกเก่ง
ฮะ ของเราเท่ไหม เออ
มืออาชีพกับแบบไอ้นี่แหละเขาเรียกไอ้อะไรนะ professional เหรอนี่
ส่วนมาก
ใช้สำเนียงไม่ถูกเลย
ตาแตกอีกต่างหาก
ลูกค้าแล้วก็ FC เขาก็ดูวิธีการปอกของเจ้อ้อมนะครับผม ปอกไวปอกเก่ง สุดยอด
อันนี้เอาภูสุดท้ายมาแถมให้ลูกค้าหน่อยเร็ว
เนี่ย
นี่เรียนมานะนี่
ใช่
นี่
เรียนมา
เด๋ยวมีคิวมาต่อแล้วจะไม่ได้แถมใช่ใช่
ไหนี ตัวนี้เหรอ
แถมก็ได้ไม่ใช่
มันเนาะ <laughs>
นี่
เนี่ย
ลูกค้าก็ทำไปทั่วแล้วโอ้
เอา แถมครับ
เห็นไหม สุดท้ายมันชอบมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ครับผม อย่าลืมก็ไปกดแชร์นะ มาจากไหนจากบางปูหรือเปล่า เหรอ
มาจากบางบ่อ
บางบ่อเหรอ กดไลค์กดแชร์ด้วย
มีจะมีกรอบนอกนุ่มในปะคะลูกเล็กลูกใหญ่ เอาลูกกลาง
แล้วอยู่ไหน เหรอ
ไว้นั่นแหละเดี๋ยวเขามาถามว่าตา
ลูกค้าลืมเสื้อแล้วเนี่ย
อืม
โอ้มีบายด้วยนะลูกค้า
ตาไม่จับก่อน
อ่า
ลืมเสื้อลืมเสื้อ
เดี๋ยวพูดพี่หน่อยก็
กรอบนอกนุ่มใน
เล็กลูกใหญ่ถามลูกค้าก่อน ลูกกลาง
กลาง
3 กิโล
4 โล 1 ขีดได้ไหม697 บาท
ส่วนมากลูกค้าก็จะกรอบนอกนุ่มในหรือว่าจะสุกกำลังกินนะ
ได้ครับ
มีให้เลือกหมดเลยนะครับผม
วันนี้เจาะให้ดูเนื้อแล้วก็ให้ช่างตัดเนื้อครับ
มาเลยพิกัดตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตั้งพิกัดไว้เลย ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินเดี๋ยว GPS จะพามาเข้ามาได้เลยครับ
นะ
เลือกเนื้อได้เลยเอาแบบไหนนะครับ
มีลูกมันด้วยมีน้องมันด้วยนึงเดี๋ยวให้หมดเลย
<laughs>
ไม่กรอบนอกนุ่มใน ไม่เละครับผม ยังไงถูกที่เขา
ยังไม่ได้ใส่
697จ้า
ขออนุญาตลูกค้าขออนุญาต FC ขออนุญาตเจ้อ้อมด้วยนะผมที่เข้ามาอยู่ใน เฟรม
ใช่ครับ
คลิปหรือว่าในเทปวิดีโอ
ขอบคุณมากนะคะ
ของบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะผมขอบคุณด้วยนะขอบคุณนะครับ มาดูกับอีกหนึ่งลูก
โอเคโอนสำเร็จ
ร้านพรุ่งนี้ปอกเองไหมคะลดให้140 บาทนะลูกค้า
140 บาทถ้าไปปอกเอง140 บาทนะครับ
ให้เลยลดให้เลยไม่ต้องต่อ
ใช่เลือกเอาลูกสวยๆไปเลยนะครับ
ทานพรุ่งนี้ครับ เอ๊ะทานได้เลย
ยกไปเป็นลูกลดไป140 บาทไปปอกเอง
3 วันต้องอยู่
แต่ก่อนจะปอกนี่ต้องไปแง้มสามเหลี่ยมดูก่อนนะครับผมก่อนปอกนะ
ครับนี้ได้เดี๋ยว
ถ้ากินพรุ่งนี้
มองหน้าแม่ค้า
<laughs>
แม่ค้าจำได้อยู่
ไปแล้วประมาณ2-3 วัน
ดีนะวันนี้ไม่ได้รอคิว
มีนั่นแหละมี
ลูกค้าประจำนะครับ
ก็อันไหนถ้ามันพร้อมก็สุกก็เป็นพรุ่งนี้
ค่ะกลางไหมหรือไม่ค่ะ
สวยมาก
ค่ะไว้ก็ได้
ลูกค้าจะเอาไปรีวิวต่อก็ได้นะครับ
ค่ะแค่ลูกเดียวค่ะอันเดียวเนาะกินอันเดียวก่อนจ้าจ้ะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าครับผม
สำหรับลูกใหญ่ๆนะลูกค้าที่ชอบ ลูกใหญ่นะมาเลยนะพิกัด ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม
วันนี้จะเป็นห่ามครับผมพรุ่งนี้จะเป็นกรอบนอก
ถ้าจะเอาลูก ปอกเอง140 บาทนะอยู่ด้านหลังเลยนะผม แต่ไปบ่มไว้อีกนะไปเก็บค้างคืนไว้สัก
ข้าวแข็งกว่านี้
1 คืนหรือ2 คืนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนมันดิบอยู่นะเพราะว่าสดๆจากสวนมาเลย
ถ้ามันอยู่ในลูกอย่างเงี้ย ทานได้ ครับผม
นี่ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับผมขออนุญาตด้วยนะครับ
ขนาดแข็งกว่าลูกนี้อีกครับผม นี่4 โล 6
มาตอนลูกค้าหมดพอดีเลยอ่ะ
นี่คิด140 บาทนะครับผม644 บาทครับ
บอกเองใช่ไหมลูกค้า
อันนี้ปอกเอง
ครับผม
บอกเองต้องเป็นพรุ่งนี้ด้วยนะ
ถ้าปอกไปอ่ะมันจะฝืนธรรมชาติมันจากที่ว่ามันจะสุกพรุ่งนี้มันก็จะเลยไปสุก พรุ่งมะรืน ครับ
ลูกค้าก็มีคำอธิบายให้ลูกค้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ
ลูกค้าต้องเอาออกจากถุงแล้วเอาผ้า
แต่ว่าต้องไปรอก่อนนะ เพราะว่าทุเรียนยังไม่สุกนะครับผม 140 บาทนะ
ขี้ริ้วผ้าอะไรปิดไว้แล้วกัน
ถ้าคุณหนู
ถ้าไว้ในถุงอ่ะมันจะไม่อร่อย
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับ
356 บาท
ค่ะ
356 บาทนะครับขอบคุณครับ เอากรอบๆ
ใช่กระเป๋าไม่ต้องนุ่มมาก
ไม่นุ่มมากติดฉ่ำเยอะๆเนาะ ลูกใหญ่ไหม ได้
นี่ขึ้นป้ายแล้วนะ140 บาท 2-3 วันสุกร์ ต้องแบบนี้นะครับลูกค้า
ไม่นิ่มมากครับหรือจะเอาแข็ง เอาไม่นิ่มเลยเหรอ ไปกินแข็งๆไม่ห่ามเลยไก่ฉีกไปเลย
นี่ขึ้นป้ายแล้ว ชัดเจนนะครับผม100กิโลละ140 บาท 2-3 วันศุกร์
เดี๋ยวพี่บ่าวกินน้ำก่อนคอแห้ง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่าจะได้นะแข็งกว่าลูกแรก ลูกนี้เสียงมันลงหมดแต่ลูกนี้เสียงมันยังขึ้น แข็งกว่าลูกนี้ ถ้าจะเอาก็เอาได้ ไว้ทานอีกวันหนึ่ง
ไม่บอกอีกเนี่ยเหรอ
ได้ เอาไหม
<laughs>
ได้เอาลูกนี้ด้วยแกะวันนี้แล้วก็ลูกนี้ก็เป็นพรุ่งนี้
ครับ <laughs>
สองลูกมาไกล เอาลูกเดียวเหรอ อันนี้4.9 โลครับผม เดี๋ยว 4.9 โล
ลูกค้าอยากได้อยู่แต่ว่าปอกไม่เป็นประมาณนี้ครับ
กรอบครับผม เนื้อไก่ฉีก
โอ้ยคนนี้อะไรไปขีด
ไก่ฉีกแล้ว ไก่ฉีก
แทนเดอร์ แดดสามๆนะครับผม มีทอนอีกนะเนี่ยลูกใหญ่เนี่ย ทอน167 บาท
คิวนี้ลูกค้าบอก ต้องการกรอบๆนะครับผม
167 บาท ของลูกค้าครับ ครับผม 2-3 วันเหรอ ใช่ ทำไมต้องเอาสวยๆมาฝากเขาพี่เจทำไมต้องเอาสวย
สวยหมดนั่นแหละจ้า
ด้านหลังก็140 บาทนะ 2-3 วันศุกร์นะครับผม
ลูกค้า ต้องบอกลูกค้าอีกนะ
ลูกค้าต้องรอนิดนึงแต่ ถ้าขายหน้าร้านนี่คือพร้อมทานนะครับผม170 บาท
พรุ่งนี้มะรืนนะทานได้นะ
ไม่ถึง 3 วันหรอก
สวยไหมล่ะ
วัน 2 วันก็เต็มที่แล้วร้อนขนาดนี้
ต้องกรีด
นี่แหละสวยพ่อค้ากับแม่ค้า
ใช่
กับลูกค้าลูกค้าเลือกครับ
<laughs>
ไว้
เลือกได้
ลูกค้าอยากได้ลูกใหญ่
เลือกยาก
อยากได้ลูกใหญ่
เหมือนกันลูกค้าชี้เลยเดี๋ยวผมจะหยิบให้
<laughs> ครับ
เนี่ย
ถ้าปอกเองนี้อุปกรณ์ต้องครบนะ
ร้านอ่ะคุณภาพดูมันอ่ะวันนี้
อุปกรณ์ safety มีดต้องคมนะครับผม บอกเลย ต้องหาซื้อ
นี่ประมาณ3 โลกว่า โอ้หนักโอ้ กลมมากเนี่ย กลมกว่านี้ก็แตงโมแล้ว
<laughs>
3 โล 8ลูกค้า
แตงโม
ไหวไหมเดี๋ยวเอาลงมาอีกต่ำลงมาอีก
แตงโมยังไม่กลมเท่ากับส้มโอนะครับผม
604เอ้ย140คูณ 3.8 532ไหวไหม
ครับขอบคุณด้วยนะกับคิวนี้ครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อยากได้ลูกเล็กลูกใหญ่ ได้อยู่เนาะ
subscribe ในช่อง YouTube
ลูกเล็กก็
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ลูกมันก็เล็ก 3 ลงมา 3 ลูก